พ่อมีวิธีเช็คกระจกขึ้นกระจกลงของรถรุ่นอื่นไหม
รุ่นอื่นเหรอ
ใช่
ที่ไม่ใช่ ดีแม็ก เนาะ
ใช่
งั้นเราจะเราจะยกตัวอย่างจากของ ดีแม็ก เนาะแล้วก็จะพาทำวิธีเอาไปประยุกต์ใช้กับรุ่นอื่นเดี๋ยวพ่อจะพูดให้เข้าใจก่อนว่า ระบบของมอเตอร์เนี่ย มันเป็นแบบ สามารถสลับสายได้ใช่ไหมมอเตอร์เนี่ยถ้าเราต่อบวกเข้าบวก ลบเข้าลบของมอเตอร์มันก็จะหมุนไปทางนึงแต่พอเราสลับสายเนี่ยมันก็จะหมุนมาอีกทางนึงมอเตอร์มันก็จะหมุนสลับด้านกัน นะ สวิตช์ก็เปรียบเสมือนตัวที่มันคอยสลับสายไฟของมอเตอร์นะ แต่ทำให้มอเตอร์มันหมุนขึ้น หรือว่ามันหมุนลงก็ได้เดี๋ยวทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหม
ใช่
ก่อนอื่นเลยก่อนอื่นเลย เราต้องหาสายที่มันมาจากมอเตอร์ คือเราจะเริ่มเริ่มจากที่เราไม่รู้เลยอะว่า สายสายไฟเส้นไหนคือสายไฟเส้นไหน นี่เราแกะออกมาก่อนเลยเรามาดูสายไฟมันจะมีแบบเนี้ย ถ้ามันเป็นรุ่นอื่นๆอะ ที่ไม่ใช่ ดีแม็ก เราก็เอาวิธีเนี้ยไปประยุกต์ใช้ นี่ออกมาแล้ว ทีนี้เรารู้ยังว่าสายไหนมันไปมอเตอร์ ไม่รู้
ยังไม่รู้
พ่อก็ไม่รู้ สมมุติว่าพ่อก็ไม่รู้เนาะเนี่ยต่างคนต่างไม่รู้เลยเราทำไงเราก็รื้อตามไปเลยเนี่ยเราจะรื้อสายไฟเส้นนี้ตามเข้าไปดูที่มอเตอร์ว่าสายไฟเส้นไหนมันเข้ามอเตอร์ โอเคต่อมาเราก็จะรื้อขั้นตอนการรื้อคอนโซลสำหรับ ดีแม็ก มันก็จะมี มันก็จะมีฝาครอบตรงเนี้ยเราก็งัดจิ้มออกมา
แปะ
โอเคนะมันจะเป็นเหรียญกลมๆเนี่ยเป็นพลาสติกกลมๆเนี่ยมันก็ยังไงนี่นี่ เอ๊ะนี่นี่ เอาไปมันอยู่ตรงไหน ตอนนี้เราเจอสายที่ไปมอเตอร์แล้วสีอะไร
นี่เลย
สีนะ
น้ำตาลคาดขาว
อืมน้ำตาลคาดขาวกับ
กับน้ำตาลคาดแดง
โอเคเห็นไหมเราก็มาดูตรงเนี้ย
น้ำตาลคาดขาวกับน้ำตาลคาดแดง
ตรงไหนน้ำตาลคาดขาว นั่นแหละ
นี่ นี่
อ่านั่นแหละคือสองเส้นเนี้ย เนี่ย คือเส้นที่มันจะไปมอเตอร์ใช่ไหมเนี่ยเรารู้แล้วทีนี้ ทีนี้ต่อมาเราก็หาสายไฟเข้ามอเตอร์สายไฟที่มันมาจากสวิตช์เนี่ย มันจะเป็นตัวสลับกระแสไฟให้มัน กลับไปกลับมา มอเตอร์มันก็จะหมุนกลับไปกลับมา ตามที่เรากดขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเนาะ โอเคเดี๋ยวมาลองหาสายไฟกันทีนี้สายไฟเส้นไหนเป็นเส้นไหน ก่อนอื่นเลยเราต้องมีตัววัดไฟนะ ต้องมีเครื่องมือนิดนึงถึงณจุดนี้แล้วเราควรจะต้องมีเครื่องมือแล้วล่ะ ถ้าไม่มีเครื่องมือมันก็จะยุ่งยากหน่อย เดี๋ยวพอปรับมาที่วัดกระแสไฟวัดโวลต์ก่อน
โอ้เลย
ปรับเป็นแบบ ดี ซี ปรับเข้าแบบโหมด ดี ซี โอเค ทีนี้เราก็จะจิ้มหานะ เราจะมั่วแล้วนะ สมมุติว่าเราไม่รู้เลยนะเนี่ยพ่อจะสอนแบบเอาแบบสมมุติว่าเราไม่รู้จริงๆอ่ะ
ฟิวจะขาดไหมนะ
<laughs>
ฟิวจะขาดไหม
ก่อนอื่นเลยเราต้องหาสายไฟเส้นไหนที่มันเป็นบวกเป็นลบอ่ะ เราต้องหาให้เจอก่อนเลย เราก็จะเดามั่วเลยนะ แล้วก็ลองมั่วก่อนเลย สุ่มมั่วเลย จิ้มไปก่อนเลย
ขึ้นเท่าไหร่ สิบแปดจุด นี่
มาเราจะลองสลับด้าน เราจะลองสลับสลับด้านดู
หวังว่าฟิวจะไม่ขาด
สลับด้าน
สาม
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันกระแสมันติดลบแล้วเห็นไหม
ว้าว
ตรง ดี ซี อ่ะเห็นไหมตรงคำว่า ดี ซี อ่ะ
อีซีตรงไหน
นั่นไงมันมีไอ้นั่นอ่ะ
นี่ละนี่
เออนั่นแหละมันมีตัวเลขติดลบเห็นไหม
นี่
นั่น
ลบ
เดี๋ยวจะลองสลับด้านบนดูนะ ปึ๊บ มันจะไม่มีตัวเลขลบใช่ไหม มันจะตรง ดี ซี มันอะเห็นไหม เนี่ย
ช้า
แค่นี้เราก็รู้แล้วเนี่ย ตรงนี้คือลบ สีดำเนี่ย สีแดงคือบวก
ลบ บวก
ไฟมาจากแบตเตอรี่อ่ะ คือบวก โอเคไหม
โอเค
โอเค ทีนี้เราก็จะต่อเอาสายไฟตรงเนี้ย มาต่อทดลองกับสายที่มันไปมอเตอร์เนี่ย มาตามไปดูขั้นตอนต่อไปเนาะ เราได้สายไฟมาแล้วสองเส้นแบบนี้ เรารู้ยังสายไหนเป็นมอเตอร์ดูแล้วเนาะ
ใช่สอง
สองเส้นนี้คือไปมอเตอร์น้ำตาล
น้ำตาล น้ำตาลคาดแดงแล้วก็น้ำตาลคาดขาว
โอเค สายไฟเรารู้แล้วเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยสายลบ สายหนึ่งนี่คือลบ
สายสอง
สายสามนี่คือบวกใช่ไหม
สายสี่
เนี่ย ลองเอาขึ้นดู
หนึ่งกับห้า
กล้าทำไหม บอกผู้ชมว่ายังไงมันก็อาจจะมีกระแสไฟช็อตแป๊บๆนิดหนึ่งอาจทำให้ตกใจใช่ไหม
ใช่ โอ้
หนึ่งกับห้า
อันนี้มันไม่แหลม
บิดเข้าดีๆ เสียบเข้าไป
เสียบไม่ได้โอ้
ได้แล้วแค่นั้นพอเอาตรงนี้เลย จับสายมันจิ้มเข้าไปเลย
สองกับสาม
สองกับสามเลยจิ้มเลย นั่นไงขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
ทีนี้เราเอาลงนะเราเอาลง
โอ้
เราเอาลง หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสอง สามกับห้า
สามกับห้าเอาลองดูน้องจิ้มเข้าไป โอเค อ่า ลงแล
ล้งแล้ว
วเนี่ย
สุดแล้ว
ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็น่าจะได้ประโยชน์นำไปประยุกต์ใช้ในหน้างานของท่านนะครับ เพราะว่ารถแต่ละคันมันอาจจะ มันอาจจะสายไฟไม่เหมือนกันนะครับเพียง่แค่เทคนิคง่ายๆ
ใช
เพียงแค่เราหาสายไฟที่ไปมอเตอร์ก่อนนะครับ สายไฟไปมอเตอร์มันจะมีสองเส้นนะครับ แล้วเราก็มาหาสายไฟที่มันมาจากตัวรถนะครับ หาไฟบวกไฟลบให้เจอ ก็นำสายไฟมาเชื่อมทดสอบดูแบบนี้ก็จะเป็นการทำให้กระจกมันขึ้นมันลงได้นะครับ เป็นการ test ว่ามอเตอร์มันเสียหรือเปล่านะครับ ถ้ามอเตอร์มันเสียมันก็จะไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
บ๊ายบาย